ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะฮะ ZGlodTH นะครับผมเติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัยแน่นอนผมรับประกันนะครับโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยนะครับสนใจเติมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ
วันแมนจะดูเล่นง่ายหน่อยถ้า นี่ สายปืนพก หรือว่าเราจะเล่นปืนพกดีทุกคน เฮ้ยพกเยอะอยู่นะเนี่ย ทำไปเล่นไป ตกข้างล่าง นี่จะแย่งคิวไม่ได้ อ่าตัวนี้ได้ครับ เขาอยู่อุ้ย อุ้ยไม่ตายอ่ะ เกาหัวเลย หยุดยิงไปแล้วนึกว่าตายไม่ตายเฉย เออ ดูชื่อ อยากเล่นด้วยครับไม่ได้เปิดเล่นเลยครับผมเล่นแต่วันแมนนะ สวัสดีแอดมินหมูครับ ไม่เจอหลายปีตลอดเลย ว้าวมีคนสกาเหอะยงฮี หมดก๊อก เฮ้ยอยากได้ระเบิดอ่ะ มีปะเนี่ย ไม่มีเลย ใครมาวนอีกอะ เขานิ่งอยู่เลยอ่ะ สวัสดีคุณอินแลนด์ครับสวัสดีคุณ ที ที แอล ครับผม ไก่กุ๊กมายังเรียบร้อยเกมแรกเลย ใครมาอยู่บนหัวอีกเนี่ย ว้าลงมาอีก จัดให้ ลุ่ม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  หลังแตก โอ้หลังไม่แตกแฮะ ตึ้ม ไม่โดนได้ไงโอ้โดดลงทัน เป็นลำนู้นต่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครยิงนะตรงนู้นอะ ตั้งป้อมครับ อุ้ยนึกว่าไม่น็อก เช็ด รอด ผมล็อกเป้าแล้ว อุ้ยว้าว้าว้า กี่คนอะสองปะ ล็อกเป้าเรียบร้อย ว่าและมีสอง มาวิ่งเข้ามาดึงกัน เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ช่วงนี้ติด ติดไอเนี่ย Red Dot อะ อืม ไปลำนู้นต่อ ลำนู้นยังไม่เคลียร์เลย ซันสิบสองป่ะครับ อยากอยากลงคลิปใน YouTube ใช่ครับ ลงใน ยู ครับผม มีคลิปลง ยู นะ ทำไมพี่คุมปืนนิ่งจัง เปิดช่วยเลงแล้วก็เปิดเจโรสี่ร้อยครับ ช่วยได้เยอะ แทบไม่ต้องคุมเลย ขยับนิดเดียว ไหนหรอ มุมนี้ผมได้เปรียบอยู่แล้ว ฮึ ไหนวะน่ะ ทุกคนไม่เห็นตัว อืม เจอละ เข้าหัวเป้งๆเหอะ คอมบอย คอมบอย นี่เลย เอ็ม โฟร์ กำลังตามหาอยู่ น็อกอยู่อ่ะ เขามีชุบตัวเอง ตะ วันแมน ว้าว ขอคูณสี่แล้วกัน มีคนอยู่ใต้เท้า เออ เท้าหลุด เท้าหลุด ผมว่าเขาต้องลงมาแก้แน่เลย เดี๋ยวรอ เออขับหุ่นรอเลยพี่น้อง มา ลงมาโดดให้ คนเดียวนี่ไง วันแมน หาตัวจับกัน คือจับค้างไว้อะเขาตายแน่นอน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยทำไมระเบิดติดล่ะ นี่ อ่า sorry bro หาหุ่นยนต์หายไปนะ นี่มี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  ถึงเวลา เจอละเจอละเจอตัวละ ฮ่าฮ่า เหลือหนึ่งใช่ปะ เฮ้ย smoke ด้วย smoke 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 หายไปหนึ่งแล้วเนี่ย ว่าเอารถออกก่อนเสียว อ่ารถยางแตกด้วย ชอบบินแล้วโดนยิงอ่ะ อ่าถึงเวลา ถึงเวลาซุ่มโป่งระยะไกลละ ได้ยินเสียงเขาเนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่ เอ้ยล่วง โอ้โหเสียแผนหมด ไม่ยิงตัวเอ้ย เฮ้ย โดนโดนโดน นี่แหละเล่นยาวๆ เฮ้ยเขาไปไหนอ่ะ ตายวงอ่ะเดี๋ยว ไม่เข้าตายวงอ่ะ เราดื้อ แล้วเราดื้อ เราจะเล่นนอกวง ก็ผมสายระยะไกลครับ โดนแล้วน่ะ โดนอะไรไม่รู้ โดน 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 โอ้โห ไม่หยุดตายอ่ะ <laughs> ไม่โดนหัว อัดตัว เน้นอัดตัวไม่เน้นอัดหัว นิ่งๆนิ่งๆ เป้งโดน เป้งโดน สองนัดสุดท้าย โดน เออ โดนทุกนัดอะ ไม่เน้นยิง ยิงหัว ไม่เน้นยิงหัว เน้นอัดตัว หัวยิงไม่โดน แรงสโคปสี่ดีดมากอะ ต้องใช้ใจโลช่วยได้ หรือว่าใช้ใจโลแล้วก็ยังดีดอยู่ อันนี้ก็ ต้องลองไปแบบสร้างห้องคุมปืนอะ ฝึกคุมปืน หากิบที่เราแบบคิดว่าดีที่สุดอะ ทีมตรงข้ามมันอยู่ไหนอะ เออ ไม่ได้มองมานอกวงอะ แบบหาไม่เจออะ ถ้าใส่เก็บเสียงด้วยนี่คือแบบ perfect อะ ล่วงเนอะ โอ้ยขาดเม็ดนึงอะ เออล่วงจริง บินขนาดนี้ยังโดนอีกเหรอ เขาบ่นละ บินผ่านหน้าผ่านตาไม่ได้นะ คิดเก็บตังค์อะ บินผ่านหน้านี่คือเก็บตังค์จ่ายด้วยกระสุน ซื้อของ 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 สโมกเหรอขวามืออะ เป้งโหไม่โดนหัวได้ไงอ่ะ สายซุ่มโป่งระยะไกล นี่ไงนี่ไงโดนซะบ้าง กระสุนลอยเข้าหัว เฮ้ยเหลือตีนี้ตีท้ายดีงั้นอ่ะโอเค บินหาแป๊บ เผยได้หามุม เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ย เอ้า ไม่โดนหัวตายแน่ ตัวท้ายตัวท้าย ตัวท้ายนี่วิ่งวัดคมสไนเลย อย่าเพิ่งตายวงนะ อืมจ้องแบบตาแตกยิงจากไหนอะ อยู่บนบ้านหรือเปล่า โผล่หน่อยโผล่หน่อยนิดนึงขอขอนิดนึง นี่ไงผมว่าละตายวง มีตายเหี่ยวไหม อ้าวไม่มีละ